ด้วยคำ ที่ว่าหาพระยากเนี่ยนะ
ครับ
และไอ้คำเนี้ยมันเลยกลายเป็นปรากฏการณ์พระเก่าไหลมาโละ
อืม
เยอะมากเลยก็เช่าบูชาเก็บไว้จะกลายเป็นพิพิธภัณฑ์นั่นแหละ
อืม
พูดไม่ได้นะเหมือนไปท้าทายว่า แม่ให้สร้างเนี่ยทำไมไม่ให้สร้างง่ายๆมีสตังค์ซื้อเอาพระเก่าก็ได้เอามาไว้กับบ้านกับเมืองยังว่าอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ที่ไหนได้คำพูดนี่แหละ ต้องได้มารับภาระไถ่ พระที่เขาเอาออกไปขายฝรั่งจะซื้อเอาใส่ซุ้มนั่น หมดนะซุ้มที่ขาวๆหน้าโบหน้าวิหารหลังนั่นนะทั้งหมดนะอยู่ในนั่นหมดเป็นแสนแสนองค์อ่ะ
<chuckles>
เพราะว่าไปดูพระเอาเองประเมินเอาเองเถอะไม่รู้จะประเมินเท่าไหร่เราก็ไม่ได้คิดว่าจะมาทำพิพิธภัณฑ์นะ
ครับ ครับ ครับ
คือ คำพูดที่พูดว่ามีเงินซื้อเอาก็ได้อย่างเงี้ย
ครับ อ๋อครับ
เหมือนคำปรามาสเนี่ย
วาจาสิทธิ์ วาจาสิทธิ์เลย
มันก็เลยมาโละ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 โอ้โหธรรมโส